พี่ไปเจอ case study อันหนึ่งของทางHBR Harvard Business Review เนาะเป็นออนไลน์
อืม
เจอมาพี่ว่าเฮ้ย มันก็ดีนะ มันเป็นวิธีการตั้งราคาเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็อยากจะขายของใช่ไหมทีนี้ก็เลยมองว่าแล้วเราจะตั้งราคายังไงใน เหมาะที่มันเหมาะกับ consumer behavior ณปัจจุบัน เจอมาหัวข้อน่าสนใจ
เออ consumer behavior คือความพฤติกรรมผู้บริโภค ถูกไหม
ใช่พฤติกรรมผู้บริโภคถูกต้อง
จะตั้งยังไง ตั้งราคาไงให้ตรงประเด็นไปถึงพฤติกรรมผู้บริโภคหลังโควิด ว่า
ใช่
เราไม่รู้เขามีตังค์หรือไม่มีตังค์อะว่าไงเฮียที่เฮียรู้มา
ใช่ ดังนั้นคือเราจะตั้งราคาไงให้ลูกค้าอยากซื้อและเห็นคุณค่าของราคาจากเรามากขึ้นเนาะทีนี้
อืม
หรือง่ายๆเรียก price hack มันมีอยู่3วิธี หนึ่ง
อืม
เวลาเราตั้งราคาที่แพงขึ้นเนี่ย ให้พยายามสื่อถึงว่าคือการอัปเกรด เช่นเราบอกว่าสมมติของราคาเราเริ่มต้นเนี่ย200 บาท โอ้ มีอย่างงั้นมีอย่างนี้ปุ๊บแต่เราจะขายของที่มีราคาที่แพงขึ้นไปคือ250 บาท ปกติ เราก็จะเขียน200 250 300เป็นขั้นๆไปใช่ไหม ทีนี้วิธีเนี่ยที่เขาแฮกเขาบอกว่าเวลาเขียนเนี่ยเขาเขียนว่า จ่ายเพิ่มเพียงเนี่ยอย่างตัวอย่างพิซซ่าเพิ่มเพียง60 บาทโอ้คุณได้อย่างนั้นอย่างนี้เลย
คือมีคำว่าเพียงอยู่อะอะไรที่มีคำว่าเพียงคือมันดูน้อยแล้วเพราะมันเป็นคำสรรพคุณน่ะ
เห็นไหม ใช่ ใช่คือแบบ
นะ คำคุณศัพท์คำคุณศัพท์
เออก็แค่จ่ายเพิ่มอีกนิดนึงโหคุณได้คุณค่าอีกมหาศาลเพิ่มเติมเลยเป็นขั้นเป็นขั้นอย่างนี้เลยอันนี้คือข้อแรก
คือตอนนี้ เฮียกำลังบอกผมว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องการ up price เลยมันคือศิลปะในการขึ้นราคาอย่างมี <laughs> ศิลปะ
เหตุผลใช่คือการขึ้นราคาให้คนเห็นคุณค่าว่าโอ้คุ้มจังเลยควรจะ
<laughs> อย่างแรก
ซื้ออันที่แพงขึ้น
ขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอให้มีคำว่าเพียง
ใช่ ง่ายๆแค่เนี้ย
อ่ะ
นั่นคือข้อแรกเนาะ ข้อสองทีนี้ เราจะทำไงเพื่อแปลงสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยให้เป็นราคาที่จับต้องได้ เนาะ
อืม
พูดง่ายๆอย่างอันเนี้ย ก็มีองค์กรหนึ่งเหมือนพี่ไปเจอตัวอย่างมาก็คือวิธีสะสมเงิน เกิดเราบอกเนี่ยถ้าคุณเก็บวันละ10
อืม
บาท10 วันคุณได้100 บาท เราเห็น100 บาทแล้วยังไงวะมันได้อะไรวะทีนี้ เขาก็เลยเอาใหม่ แทนที่จะบอกว่าเฮ้ย เก็บ10 บาท100 วันนะเก็บมาเลย10 ปีโอ้โห
อืม
คุณได้เงินเป็นก้อนเลยเช่น
560,000
ใช่560,000เลยสมมติเลิกกินกาแฟ ปกติกินกาแฟวันละ100 120เนาะกาแฟเจ้าดัง
อืม
เดือนหนึ่ง3,600 10 ปีมีเงินเก็บ560,000โอ้ 560,000เฮ้ยหยุดดีกว่า
อืม
นะคือทำ ปริมาณเนี่ยให้เห็นเป็นจำนวนใหญ่ขึ้นและใช้ระยะเวลายาวขึ้นแล้วมาพูดอย่างเงี้ย
นี่คือสมมติว่า
คนจะมองเห็นภาพมากเห็น
นี่คือสมมติถ้าเป็นธุรกิจการออมหรือเอาเงินมาใช้อะไร
ใช่ธุรกิจออมใช่
ผมพูดอีก เร็วๆนี้ก็เหมือนกันอะเวลาสมมุติ
อืม
คนทำของมาขายตอนที่ Apple มือถือจะออกใหม่ๆเนี่ยผมจะพูดว่า iPhone จะออกทุกทีไม่ได้ขาย iPhone นะ คนจะชอบทำอะไรมีเงิน
อ่า
36,000 ซื้ออะไร
<laughs> เอาไปซื้ออะไร
นี่แหละนี่คือเฮียกำลังพูดข้อนี้เลยทำให้ดูมี value สามารถกินบุฟเฟ่ที่ร้านเราได้อีก 3,000 ครั้ง <laughs> สามารถ
ใช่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 
ซื้อ เงาะได้ เกือบ 10,000 โล <laughs> อะไรอย่างนี้
เออกินกันเป็นตันเลย
ผมว่ามัน คือมันก็จะมีต่างคนต่างแย่งเอามาขายกันตรงนี้ว่าอันนี้คือภาพที่เราเห็นอ่ะแล้วข้อต่อไปล่ะ
ใช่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  อ่ะ ข้อสุดท้ายอันเนี้ยพี่ว่าเราเห็นมาหลายที่หลายที่แล้วแต่ว่า อุตสาหกรรมที่ใช้เยอะที่สุดคืออุตสาหกรรม retail ก็มีตัวอย่าง
ร้านค้าปลีก
ที่เราเจอก็คือร้านค้าปลีกร้านค้าปลีกหรือห้างดังๆเนี่ย ถ้าเป็นโลกออฟไลน์เนี่ยคนเวลาเห็นโฆษณาก็คือว่าโห on sale ถึงเท่านั้นเท่านี้ แต่ในหลักสูตรของที่ HBR เขาให้เป็นตัวอย่างมาก็คือว่าแทนที่คุณจะให้ลด 50% เนี่ย คุณบอกว่า ก้าวแรกได้ลดเท่าเลยทันที 10% และถ้าคุณทำนู่นทำนี่คุณได้เพิ่มอีก 40% คนก็มองเห็นโอ้ได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีก
ลด 2 ชั้นลด2 ต่อเบิ้ล่ 3ชั้นถ้าคุณใช้คู่กับบัตรตัวนี้คุณจะได้เท่านี้แต่ถ้าคุณเอาเข้าสะสมกับโครงการนี้จะได้เท่านี้อีก
ใช ใช่ ใช่ถูกต้องไอ้วิธีอย่างเงี้ยเออ
แล้วเก็บตาสแตมป์ให้ได้อีก10 ครั้งไปเรื่อยๆคือสร้างให้มันมี
ใช่
จุดร่วมและมีเป้าหมายในการเก็บต่อเนื่องให้ได้
ใช่ใช่ซึ่งพวกเนี้ยคนน่ะชอบนะเขาไปทำ research มาเขาพบว่าเฮ้ย คนเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่มันดีลที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นโอ้โหมันยิ่งต้องยิ่งถูกลงถูกลงแบบดีเยอะมากเลยซึ่ง เวเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะลองมาใช้สำหรับโลกออฟไลน์นะ
เอา ที่ผมให้เฮียเข้าใจนะ ง่ายๆนะเวสุดท้ายนะ
เออ เออ
เปอร์เซ็นต์เยอะๆแล้วดูหลายๆต่อ
เออ
30% ต่อแรก ต่อที่2 อีก10แล้วต่อสุดท้ายได้
เออ
cashback อีก 5% เนี่ยภาพง่ายๆนี่แหละแล้วก็เห็นแต่ตัวเลขตัวเลขต่อต่อต่อกัน
เออ
นี่คือศิลปะตั้งชื่อตอนนี้เลยตรรกะเฮียๆเรื่องศิลปะการตั้งราคาขึ้นราคาอย่างไร
ใช่ <laughs> ใช่
ให้เนียนที่สุด
ใช่ หรือลดราคาอย่างไรให้ลดน้อยที่สุดแต่เหมือนเยอะที่สุด
แต่ดูเหมือน offer ให้มากที่สุด
เพราะว่า เอออ่ะเพราะดูสมมติคุยง่ายๆนะลด10%รอบแรกแล้วมันลดอีก40%ไม่เท่ากับลด50%ทีเดียวนะ
จริงเพราะมันลดของลดอีกทีนึง
ถูกปะเออ ใช่ซึ่งรวมไปรวมมามันลดน้อยกว่า50% นะ
นะครับ ผมยกตัวอย่างให้
เออ
ไอติมแท่งละ10 บาท ผมลด
เออ
30% ก็เหลือ
อ่า
7 บาทแล้วผมก็ว่าค่อยมาลดอีก10%มันก็คือ10%ของ7
7 บาท เออ
บาทคือลดไปแค่70 สตางค์ไม่เท่ากับลด 50%ไม่เท่ากับลด40%ของไอติมราคา10
ใช่
บาท เพราะถ้าลด 40%ก็จะเหลือไอติมแท่งนั้นเหลือ6
บาท
บาท
6 บาท
แต่เมื่อกี้เนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณ6 บาทกว่า
ใช่แต่คนก็เห็นโอ้ลดไหลต่อดีจังเลย
นะครับ
นั่นแหละนั่นคือโลกออฟไลน์แต่ว่าวิธีเนี้ย ใช้ไม่ได้นะกับโลกออนไลน์อย่าผสมกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะโลกออนไลน์เนี่ย
เพราะ
มันรวมมาให้เสร็จเลย เวลาเหมือนเราซื้อของพวกเว็บออนไลน์ดังๆอ่ะมันจะรวมมันเลยลดนั่นลดนี่ลดสดนะ50%อะไรไม่รู้แหละเห็นเป็นตัวเลขสรุปจบดังนั้น
อืม
ต่อให้คุณลดกี่ขั้นก็ไม่รู้ละคนเขาฉลาดพอเห็นว่าก็รวมมาลดแค่เนี้ย จบดังนั้น
พูด พูดพูดถึง
ออนไลน์ไปทีเดียว
พูดถึงออนไลน์มันไม่ใช่ออนไลน์เดียวเฮียผมฝากออฟไลน์ด้วยกันช่วงนี้นะผมออกไปสำรวจตลาดบ่อย
อ่า
ช่วงโควิดเราจะเห็นราคาลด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 เยอะมากร้านอาหารนะส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารที่เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้หรือร้านอะไรที่เปิดไม่ได้ต้องเน้น
เออ เออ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 ใช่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  อ่า
delivery แทนธุรกิจพอตอนนี้มันกลับมาเปิดได้แล้วเนี่ย
อ่า
ระวังนะครับไม่ได้ลดราคานะผมเข้าไปกินซูชิเมื่อวานไม่พูดชื่อกันร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
โอ้โหเซ็ตปลาดิบ
อ่า
พอบิลมาผมก็เห็นบิลผมกินบิลตกสองคนกับภรรยาเดี๋ยวก็กินเซ็ตปลาดิบ full set แล้วก็เซ็ตซูชิ
อ่าอ่าอ่า
full set สองคนแบ่งกัน3,000 บาทถ้วน3,000 บาทนิดๆแล้วบอกว่านี่ลด40%ให้แล้วผมคิดในใจ
อ่า
ลด4% 40%ให้แล้วเหลือ3,000แต่ว่าบิลมา5,000กว่า เฮ้ยถ้ากินแค่นี้5,000กว่าแสดงว่ามึงไม่ได้ลดราคาให้กูมึงแอบ
โอ้โห
up แล้วผมก็เลยเอาเมนูมานั่งไล่ดูอะเฮีย ซูซูชิเซ็ตไอแบบพรีเมียมอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
5,000กว่า ที่มันราคาแบบโคตรโอมากาเสะเลยอะ
เออใช่มันไม่
คือมัน up ไปแล้วแล้วมันค่อยมากาลงอะแล้วผมจำราคาร้านนี้ได้ผมกินก่อนมีโควิดกับหลังโควิดนะระวังให้ดีอย่าหลงกลลดราคาเยอะๆ
อ๋อ
ดูด้วยว่าเขา upsell ราคา up price ไม่
อ่า
upsell ขอโทษ up price ขึ้นมาเยอะหรือยังอันนี้เจอมาจริงๆจุกเลย
อ๋อ
อันนี้ ขายราคาเดิมก็ได้ไม่เป็นไรกูเข้าใจว่ากูมาซื้อบรรยากาศร้านอย่าทำกันอย่างนี้
<laughs> ใช่
เออตอนนี้ฝากไว้ตอนนี้ศิลปะในการเรียนขึ้นราคาและลดราคา
อืมจริงจริงอ่ะ ฝากไว้